สวัสดีครับ ผมฟ้องบาริสต้าจากเคสคาเฟ่ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อการดริปกาแฟแบบวนน้ำและแบบไม่วนน้ำ มันจะส่งผลต่อลักษณะการดริปยังไง และส่งผลต่อรสชาติยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ในการดริปกาแฟก่อน อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ dripper นะครับ ต่อมาเป็น server kettle หรือกานะครับ แล้วก็สเกลนะครับ paper filter หรือว่ากระดาษกรองนะครับ ส่วน grinder ที่เราจะมาใช้ในวันนี้นะครับผม ก็คือ Mahlkönig อี เค สี่สิบสาม เอส นะครับ การดริปกาแฟแบบวนน้ำนะครับ ก็คือการเทน้ำลงใน dripper นะครับ และวนเป็นรูปวงกลมนะครับผม การสกัดกาแฟแบบนี้นะครับ เมล็ดกาแฟนะครับที่อยู่ข้างในจะหมุนเป็นวงกลมทั่วๆกันนะครับ จะได้ความสกัดกาแฟที่ได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ต่อมาก็คือแบบที่สอง การดริปกาแฟแบบเทน้ำตรงกลางตรงๆนะครับ ส่วนใหญ่เทคนิคนี้นะครับผม จะเป็นเทคนิคที่ใช้ในตอนก่อนที่จะจบการดริปของแต่ละคนนะครับ แต่ว่าการดริปกาแฟไม่มีถูกผิดอยู่แล้วครับ จะเทตรงกลางตั้งแต่แรกเริ่มเลยก็ได้จนจบเลยก็ได้ครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วนะครับ ส่วนการเทน้ำแต่ละรูปแบบจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่รูปแบบแรกกันเลยดีกว่า ก็คือการดริปแบบวนน้ำจะมีลักษณะและส่งผลต่อรสชาติยังไง ส่วนเมล็ดกาแฟที่ใช้ในวันนี้ก็คือเคสคาเฟ่นะครับ จะเป็นโคลอมเบียโตริมาไมโครลอตจะเป็น process แบบ fully wash นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออธิบายก่อนเลยว่าเราใช้กาแฟแค่ ห้า กรัมนะครับ เพื่อให้เห็นภาพลักษณะสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน dripper ของการดริปแต่ละรูปแบบนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ดริปแบบวนน้ำนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าจะเกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นนะครับ เติมน้ำลงไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยวน dripper นะครับ จะสังเกตได้ว่ากาแฟใน dripper นะครับ จะหมุนคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นวงกลมนะครับ อันนี้คือการแบบเทแบบเบานะครับ เมล็ดกาแฟนะครับที่อยู่ในนี้จะไม่ได้ฟุ้งกระจายตัวมากนะครับ ต่อมาลองเทแบบแรงนะครับ การเทแบบแรงนะครับ เมล็ดกาแฟจะเกิดการฟุ้งกระจายตัวนะครับทำให้เกิดการสกัดที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่ระวังนะครับ เทคนิคนี้นะครับ ถ้าเราเทน้ำแรงมากเกินไป หรือว่าการ turbulence หรือการปั่นป่วนการวนมากเกินไป อาจเกิดการ over extraction ได้นะครับ อาจทำให้กาแฟนะครับ มีรสขมหรือว่ารสฝาดตามมาได้นะครับ ต่อมาเป็นรูปแบบที่สองก็คือการดริปกาแฟแบบไม่วนน้ำ การดริปกาแฟแบบไม่วนน้ำก็คือการเทน้ำลงไปใน dripper แบบตรงๆตรงกลางเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ เทคนิคนี้จะใช้ กันส่วนใหญ่ก็คือก่อนที่เราดริปตอนที่จะใกล้ดริปจบแล้วนะครับ เดี๋ยวทำยังไง การเทน้ำเบาเทน้ำแรงจะเกิดลักษณะยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ก็จะเริ่มเติมน้ำนะครับ ตรงกลางไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เทเบาๆนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเมล็ดกาแฟนะครับ ไม่ได้ฟุ้งกระจายตัวมากนะครับทำให้เกิดการสกัดที่น้อยนะครับ ต่อมาเริ่มการเทแรงนะครับ จะสังเกตได้ว่าในน้ำนะครับ เกิดการปั่นป่วนหรือการ turbulence ที่มากนะครับ ถ้าเราเทเผลอเทตรงกลางนะครับ ตอนใกล้จะจบดริปแล้วแรงๆนะครับ อาจเกิดทำให้เกิดการ over extraction ได้นะครับ หรือว่าการสกัดที่มากเกินไปนะครับ ก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า ภายใน dripper เกิดปฏิกิริยาอะไรบ้าง และส่งผลต่อรสชาติยังไง ก็เทคนิคนี้นะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ปรับใช้ได้ตามความชอบของแต่ละท่านได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัย หรืออยากเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็เข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Boncafe Showroom ทั้ง ยี่สิบสาม สาขาทั่วประเทศนะครับ หรือทางช่องทางออนไลน์ Facebook BoncafeThailand Line Official ส่วนคลิปหน้าอยากจะให้เรามานำเสนอเกี่ยวกับเทคนิคใดๆ ก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และรอติดตามกันได้ที่ทางเพจ Facebook BoncafeThailand ส่วนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ